สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ อันนี้ก็จะเป็นปราสาทนครหลวง สถาปัตยกรรมเก่าแก่แห่งเมืองอยุธยาครับผม เดี๋ยวผมพาเดินชมดูด้านในครับผมในปราสาท วันที่ผมมาวันนี้อากาศร้อนนะครับผม เรามีโอกาสเข้ามาทอดกฐินณที่วัดแห่งนี้นะครับผม ก็เลยไม่ให้เสียงานครับก็เลยเข้ามา ดูภายใน ปราสาท กันครับผม ภายในปราสาทนี้จะมีจุดถ่ายรูปเยอะมากครับเหมาะสำหรับ คนที่ชอบถ่ายภาพนะครับ เพราะทุกมุมทุกด้านของกำแพงนี้เป็น จุดที่ถ่ายรูปออกมาสวยทุกมุมเลยครับผม วันนี้อากาศจะร้อนหน่อยนะครับผมแดดดีด้วยแสงก็ดีด้วยวันนี้ มันจะมีชั้นข้างบนที่เราสามารถเดินขึ้นไปได้อีก มีชั้นด้านบนครับชั้น2ครับผม เดี๋ยวเราเดินไปชมกันเลย ด้านในก็จะมี พระพิฆเนศนะครับที่นั่งอยู่บนหัวกะโหลกนะครับ ด้านในโบสถ์ก็จะมี รอยพระพุทธบาทนะครับผม4รอยครับผม มีพระพุทธรูปมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในนะครับให้เราสักการะบูชาด้วยครับผม ระหว่างนี้เราเดินชมดูกำแพงไปก่อนครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมด้านในครับ ชมความงามครับผม ก็เข้ามาแล้วครับผม ก็เดินดูไปเรื่อยๆครับไม่เคยมาก็ ครั้งหนึ่งได้มาก็ขอเที่ยวชมก่อนครับก่อนที่เราจะไปทำงานต่อ คือมาทำงานผิดครับ แต่ถ้ามาเที่ยวถูกครับ นี่ครับพระพิฆเนศนั่งบนหัวกะโหลกครับผม ถ้าใครได้มาก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมนะครับวัดนครหลวง จังหวัดอยุธยาครับ ความงามงามจริงๆครับผม เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่ที่น่าเข้ามา เที่ยวชมครับ ระหว่างทางผมก็ถ่ายรูปไว้เยอะมากเลยครับผมมุมต่างๆของกำแพง อิฐสวยดีครับกำแพง ถ้าเราอยู่กรุงเทพระยะเดินทางจากกรุงเทพมาจังหวัดอยุธยาก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครับผมขับรถมา ขึ้นด่วนมาเลยครับผม แป๊บเดียวเองครับ ได้มาชมความงามของ ปราสาทนครหลวงครับ ดูไปจนเพลินครับวันนี้มากับเพื่อนๆเยอะแยะเลยครับเนี่ยเสื้อเขียวๆที่ เห็นอยู่นั่นคือทีมงานของเรานะครับผม มาทำงานด้วยมาเที่ยวด้วยครับ วันนี้มาทอดข้าวป่าทอดกฐินครับ ก็ได้แวะเข้ามาครับผม ทุกมุมทุกจุดนะครับ สวยจริงๆครับผม นอนถ่ายตะแคงถ่ายครับผมเพื่อจะได้ภาพสวยๆออกมาให้ เพื่อนๆได้ชมกันครับ อันนี้ก็หมุนไปเรื่อยถ่าย วันนี้มาก็มาเที่ยวยังเที่ยวเดินไม่ทั่ววัดเลยนะครับผม เพราะว่า ทอดกฐินเสร็จเราก็เดินทางกลับกันเลยครับ ก็ได้มีโอกาสได้ชม ไม่ทั่วเอาไว้ครั้งหน้าผมจะพาไปเที่ยวใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็ดูแบบนี้ไปก่อนครับผม มีตลาดอยู่ข้างวัดแต่ผมก็ยังไม่ได้เดินเข้าไปครับ ตลาดขายของครับผม ชอบตามมุมต่างๆของกำแพงครับผม ถ้าได้ใส่ชุดไทยแล้วได้เดินมาถ่ายรูปนะ บอกเลยว่าสวยมากครับ เข้ากับบรรยากาศเลย ใส่ชุดไทย เข้ากับเมืองเก่าเมืองโบราณ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ทุกมุมนะครับ เนี่ยมากับเพื่อนๆ น่าถ่ายหมด แสงก็ดีด้วยวันนี้ไม่พลาดเลยที่ได้มา ถือว่า คุ้มครับที่มาวันนี้ ก็เพื่อนๆที่อยู่แถว ละแวกใกล้ไกลหรือยังไงก็ ลองปักหมุดเสิร์ชดูนะครับผม วัดนครหลวงจังหวัดอยุธยาครับ อยู่หาไม่ยากครับผม search Google ก็ขึ้นแล้วครับ เนี่ยมุมนี้ผมพยายามถ่ายแล้วถ่ายอีก นอนถ่ายเพื่อให้ได้มุมสวยขึ้นมาครับ ให้ได้อย่างที่เขาเคยถ่ายกัน ตั้งใจถ่าย สวยทุกมุมครับผม เดินจนทั่วครับ เพลินเลยครับ งานไม่ทำแล้ววันนี้ ขอเดินชม เที่ยวไปก็บ่นไปครับ ถามว่าร้อนไหม ร้อน แต่ก็อยากไป เนี่ยมุมนี้กว่าจะถ่ายได้ครับผม เหมือนจะนอนถ่ายครับ มุมตรงนี้ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผม ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม คอยติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม